เวลามีวุ้นมะพร้าวแล้วดูดีมากๆเลยเห็นไหมคะทุกคน
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะในที่สุดนะคะแชร์สูตรสไลม์ซีซั่นห้าก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะวันนี้ Papapha ก็เลยจะมาโชว์สินค้าที่จะแจกนะคะ <laughs> โชว์สินค้าที่แจกนั่นก็คือสไลม์ชุดใหญ่ของ Papapha เองวิ่ง เราจะมาดูว่าสไลม์ชุดใหญ่ของ Papapha ให้อะไรบ้างแล้วน้องผู้โชคดีนะจะได้อะไรไปแต่ถ้าสมมุติว่าใครรู้แน่ๆว่าตัวเองไม่ได้จะซื้อก็ได้นะคะอุดหนุนกันบ้างก็ได้ไม่มีปัญหาเนาะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์ แอท พี เอ พี เอ พี เอช เอ นะคะหรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Papapha ไทยแลนด์นะคะเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทยังไม่รวมค่าส่งนะคะรวมค่าส่งก็จะเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเพราะชุดนี้หนัก หนึ่งจุดสาม กิโลเลยนะคะหนักมากๆค่ะชุดใหญ่วิสบึ้มนะคะถ้าใครอยากดูแล้วข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วทำออกมาเนื้อสไลม์จะเป็นยังไงขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะทุกคนอุปกรณ์ทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะเราจะมีกระปุกใส่สไลม์นะคะขนาดสามออนให้เก้านะคะเก้าใบเนาะพร้อมฝานะคะ มีวิธีทำให้หนึ่งแผ่นนะคะมีถ้วยตวงนะคะหนึ่งพวงเลยนะคะกับไม้พายหนึ่งชิ้นค่ะมีสีให้ห้าสีมีกลิ่นให้หกกลิ่นเลยนะคะขะขะกันไปเนาะเราก็ยังมีกากเพชรแถมให้หนึ่งถุงพร้อมผงมุกด้วยนะคะหนึ่งซองเลยค่ะกาวให้สองขวดนะคะกาวจะเป็นฝาสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำยา Papapha นะคะนางเอกของเราค่ะให้หนึ่งขวดซีลมาอย่างดีเลยนะคะวันนี้เราจะมีเทคนิคพิเศษมาสอนทุกๆคนด้วยค่ะและเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปด้วยค่ะวุ้นมะพร้าวนะคะนั่นก็คือฟองน้ำไดโซทุกอย่างหกสิบบาทเนาะเอามาตัดให้เป็นวุ้นมะพร้าวก็สามารถที่จะเอามาใส่แล้วก็เล่นได้เหมือนกันนะคะเห็นไหมน่ารักไหมค่ะเราไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ Papapha จะเทกาวทั้งหมดลงไปในถ้วยก่อนเลยนะคะ อันนี้สำหรับทำทีเดียวนะคะถ้าใครอยากจะทำทีละน้อยๆก็สามารถดูตามวิธีทำได้เนาะ Papapha จะทำทีเดียวไปเลยให้แล้วเสร็จค่ะ โอ้น่าเล่นมาก จากนั้นนะคะ Papapha รู้ว่ากาวมันจะเหลือแล้วทิ้งเนาะเราจะใส่น้ำลงไปนะคะข้อที่สองก็พอ ใส่น้ำไปประมาณข้อที่สองนะคะเทน้ำเปล่าลงไปเลย นี่ค่ะจะได้ประมาณเท่านี้สองขวดเลยนะ เราจะได้เนื้อกาวเต็มๆค่ะเขย่าเลย นี่นะคะปิดฝาแล้วก็เขย่าค่ะให้กาวกับน้ำเข้ากันแล้วเดี๋ยวมาเทเนาะ ทาดานี่ค่ะเราจะได้อะไรมารู้ไหมคะฟองกาวนั่นเองนะคะเป็นฟองกาวค่ะเหมือนน้ำกะทิยังไงอย่างนั้นเทลงไปเลยนะคะนี่ค่ะจะบุ้ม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 แบบนี้เลยนะคะ เป็นฟองกาวเลยแล้วเราก็จะได้กาวแบบว่าหมดเกลี้ยงทั้งขวดเลยจริงๆนะคะอีกขวดหนึ่งเนาะเอา <laughs> ลืมเปิดฝา <laughs> ได้เหรอพี่ฟ้า นี่เทลงไปเลยบุ้มบุ้มเลยเห็นปะ โอ้โห เราก็จะได้ฟองกาวที่หนาแน่นมากกว่าเดิมแล้วก็ใช้กาวจนหมดขวดเลยนะคะเจ๋ง ยุคประหยัดนะคะยุคนี้นะคะยุคประหยัด ถ้าด้านนี่นะคะเราได้ฟองโฟมมาแบบนี้แล้วเห็นไหมเขาก็ค่อยๆยุบหายไปค่ะเราก็จะมาใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลยค่ะเราจะทำให้เขาเป็นก้อนก่อนนะคะ
ใส่ลงไปประมาณสักครึ่งนึงนะคะ นี่ประมาณสักเท่านี้นะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนเลย
จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะคะค่อยๆนวดค่อยๆคนค่ะช้าๆใจเย็นๆเนาะ ทาดาตอนนี้นะคะเราได้แล้วค่ะนี่สลามนะก้อนใหญ่วิสบึ้มมาเลยนะคะนี่ค่ะเนื้อสลามแค่นี้ยังไม่พอนะคะก่อนที่เราจะไปผสมสีนะปาปาภาจะใส่กากเพชรอ่าไม่ใช่ปาปาภาจะใส่ผงมุกลงไปหมดซองเลยค่ะการที่เราจะผสมผงมุกที่หลังเนี่ยมันจะยากกว่าตอนผสมตอนแรกปาปาภาลืมเนาะ นี่ค่ะค่อยๆเทลงไป หนึ่งซองนี่คือปาปาภาให้เยอะมากเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูว่า คือมันสามารถเป็นมุกได้ทั้งก้อนเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็นไหม ลูบลูบลูบ นี่ดูมือเห็นไหมหนามากค่ะทุกคน สามารถแบบ เป็นมุกได้ทั้งก้อนจากสลามใสก็จะกลายเป็นสลามมุกนะคะ แล้วก็เนื้อก็จะหนาแน่นขึ้นขยำก่อนเนาะเดี๋ยวขยำให้ทั่วก่อนค่ะ ค่ะได้เป็นมุกเนื้อเด้งๆเลยนะคะซึ่งแบบสวยมากอะทุกคน อยากให้ดูความแบบอลังการอะสวยจริงๆค่ะแล้วก็จิ้มฟินมากด้วยค่ะดูสิ ก่อนที่เราจะไปผสมสีนะคะเราจะมาลำเลียงใส่กระปุกก่อนเพราะเราจะได้รู้ว่ากระปุกไหนจะเป็นสีอะไรเนาะแล้วอ่ะมันจะได้ไม่เกินค่ะเราจะได้แบบว่าไม่เกินว่าใส่กระปุกให้มันพอดีนะเด็ดเขามาใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ทาด้าตอนนี้นะคะเราก็เอาสลามใส่กระปุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมสีใส่กันเลยนะคะทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเราจะทำให้เป็นสีเข้มสีอ่อนแตกต่างกันไปเนาะมาค่ะ แบบนี้นะคะเราก็สามารถใส่กลิ่นคู่กันไปด้วยได้นะคะถ้าเราเอาทำไปให้เพื่อนเนาะเราก็ใส่กลิ่นไปให้เขาด้วยมันก็จะเป็นกลิ่นแบบหลากหลายกระปุกเป็นแบบ ไม่เหมือนกันอย่างนี้นะคะ ใส่กลิ่นสตรอเบอรี่สีชมพูใส่กลิ่นองุ่นบลูเบอรี่สีม่วงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะ โอ้โห สีสวยค่ะ ลงไปสไลม์ก็จะดูแบบแพงค่ะดูดีดูแพง มีแมวอยากมาเล่นด้วยอีกแล้วนะคะ <laughs> มีแมวอยากมาเล่นด้วยอีกแล้ว ชมพูมุกกลิ่นสตรอเบอรี่มาค่ะ น่าเล่นมากๆค่ะแล้วก็ไม่ติดมือเลยนะคะเนื้อดีมากค่ะยืดเห็นไหมเงาวับเลย ทาดาตอนนี้นะคะเราก็ผสมสีเสร็จแล้วค่ะสวยมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราจะโรยกากเพชรใส่สีชมพูซะหน่อยหนึ่งค่ะ โรยหน้าไปเลย เหมือนเป็นไอติมเลยนะคะกากเพชรนี่ก็จะได้แค่กระปุกเดียวแบบนี้เนาะแล้วก็ปิดฝาอย่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอันสีม่วงนะคะเราก็จะใช้วุ้นมะพร้าวนะคะโปะหน้าไปค่ะแบบนี้นะคะโอ้โห น่าเล่นไหมล่ะก็ปิดฝาไปเหมือนกันค่ะแมวมาสนใจตลอดเลยค่ะทุกคน <laughs> น้องอยากเล่นด้วยนะ น้องไม่มีเพื่อนเล่นนะคะช่วงนี้กลางวันเนาะทุกคนก็ไปนอนกันหมดนะก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเราก็สามารถที่จะมีสไลม์หลากหลายสีสันนะคะเป็นสีวุ้นมะพร้าวแบบนี้หรือว่าเป็นสายรุ้งแบบนี้นะคะไปแจกเพื่อนๆหรือเก็บไว้เล่นนะถ้าอยากให้สไลม์เก็บไว้ได้นานๆก็ใส่ตู้เย็นเนาะก็จะเก็บไว้ได้นานยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นหนึ่งอันกันนะคะนั่นก็คือสีนี้นั่นเองสวยมากๆเลย เราจะให้ดูเนื้อก่อนนะคะดูก่อนนะนี่เห็นไหมเปิดออกมาคือมาวิงมาวับมากๆเลย เนื้อสไลม์ค่อนข้างนุ่มแล้วก็เล่นได้พอดิบพอดีเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ติดมือเนาะนี่หาเอาออกมาจากกระปุกเดี๋ยวเลื่อนนิดนึง นี่ค่ะ ก็จะมีกากเพชรอยู่ด้านในเห็นไหมคะสวยงามตามท้องเรื่องเลยถ้าสไลม์ติดมือนะคะเราสามารถใช้น้ำยาทำสไลม์ของปาปาภานะแตะแตะมือนะเขาก็จะไม่ติดได้นะคะนี่ค่ะดูความยืดเขาจะยืดได้น้อยนะถ้าดึงแรงๆก็จะขาดนะคะขาดแบบนี้นะอันนี้คือสไลม์น้ำใสจะเป็นแบบนี้นะคะแต่สีเขาว่าจะสวยกว่าสไลม์น้ำขุ่นค่ะ มีแมวมาแทรกกลางอีกแล้วดูสิสวยมากๆเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาจิ้มดูนะคะจิ้มเป็นยังไง เห็นไหมเสียงจิ้มฟินก็โอเคอยู่เลยนะคะ เนื่องจากสไลม์น้อยเนาะก็จะเสียงประมาณนี้ นี่ค่ะเห็นไหม นุ่มนิ่มมากเลยน่าเล่นสุดๆเลยเห็นไหมคะโอ้โหสุดยอดเล่นอีกสักอันละกันที่มีวุ้นมะพร้าวนะคะ นี่ เอาออกมาค่ะ นี่ค่ะ นี่เวลามีวุ้นมะพร้าวแล้วดูดีมากๆเลยเห็นไหมคะทุกคนดูยืดแล้วแบบดูดีมากๆเลยอ่ะเออ เห็นไหมคะจะเป็นสอดไส้วุ้นมะพร้าวอยู่ด้านในโอ้โหสวยอ่ะ สวยมากๆเลยทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วที่สำคัญใครอยากสั่งซื้อสไลม์ชุดใหญ่แบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะแล้วก็น้องๆสามสิบคนที่แชร์มาใครจะเป็นผู้โชคดีได้สไลม์ชุดใหญ่ไปก็รอติดตามให้ดีนะคะ Papapha น่าจะมาประกาศผลประมาณสิ้นเดือนแล้วกันเนาะสิ้นเดือนเดี๋ยวมาประกาศผลอีกทีหนึ่งนะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวยอ่ะสวยมากเลย สวย ดูดิ ฟินอ่ะ อือ